สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม3นะคะจะมาแนะนำองค์ประกอบของดอกบัวค่ะ
อันนี้คือรูปร่างของดอกบัวนะคะ อย่างแรกค่ะเราก็จะมีกลีบเลี้ยงค่ะกลีบเลี้ยงจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นกลีบดอกค่ะกลีบดอกของดอกบัวมีสองแบบนะคะ จะเป็นกลีบดอกที่เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลีบดอกที่เป็นอันเล็กแบบนี้ค่ะ
ต่อมานะคะเมื่อเราทำการแกะกลีบดอกและกลีบเลี้ยงออกไปแล้วเนี่ย ส่วนต่อมาที่เราจะเจอนะคะ ก็จะคือเกสรเพศผู้ค่ะ จะลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาจากเกสรเพศผู้ ก็จะเป็นเกสรเพศเมียค่ะ ส่วนนี้นะคะคือเกสรเพศเมียหลาย ๆ อันที่อยู่บนฐานรองดอกเดียวกันค่ะ แต่ละยอดแต่ละยอดเนี่ยก็คือสติกมาหรือว่ายอดเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือดอกบัวหนึ่งดอกค่ะ ซึ่งเมื่อเราทำการแกะกลีบดอกออกทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะพบกับอย่างนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเกสรตัวเมียค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีเกสรตัวผู้ล้อมรอบอยู่ข้างข้างรอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วเมื่อเราทำการผ่าเกสรตัวเมียออกแล้วเนี่ย เราจะพบกับแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแต่ละเกสรตัวเมียนะคะ ตรงช่องว่างๆนี้ และในเกสรตัวเมียก็จะมีออวุลค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเกสรตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยทำการปฏิสนธิกัน เราจะได้เกาะออกมาเป็นฝักค่ะ นี่นะคะคือฝัก แต่ละอันจะเป็นแต่ละผลของดอกบัวนะคะ เมื่อเราแกะผลของดอกบัวออกมาอย่างนี้นะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นเปลือกแล้วก็เนื้อแล้วก็จะมีต้นอ่อนข้างในค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ